สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องไอเดียลงทุนนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ เราก็จะมาเอ่อมาคุยกันเรื่องภาพรวมตลาดหุ้นสหรัฐ หลังจากปิดตลาดไป มาดูกันว่ามีประเด็นอะไรน่าสนใจบ้าง ทั้งความเคลื่อนไหวของดัชนีหลักๆนะครับ หุ้นรายตัวที่โดดเด่น ข่าวสารสำคัญสำคัญ แล้วก็แน่นอนมุมมองจากผู้เชี่ยวชาญด้วยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยนะครับ ทั้งรายงานข่าวตลาด บทวิเคราะห์ต่างๆ แล้วก็มีคลิปวิดีโอจากสำนักข่าวการเงินชั้นนำอย่างเช่นเอ่อ ซี เอ็น บี ซี Bloomberg แล้วก็ Investopedia ด้วยครับ เริ่มกันที่ภาพรวมตลาดโดยรวมก่อนเลยนะครับ สัปดาห์นี้เปิดตลาดมาถือว่าค่อนข้างสดใสเลยทีเดียว ตลาดหุ้นสหรัฐนี่ปิดบวกกันทั่วหน้าเลยครับ
ค่ะ เขียวๆกันไป
ดัชนี NASDAQ เนี่ยนำมาเลยครับ บวกไปถึง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์
อืม เยอะทีเดียว
ส่วน Dow Jones Industrial Average กับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็บวกตามมาติดๆนะครับที่ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ถือว่าเป็นการเริ่มต้นสัปดาห์ที่เอ่อแข็งแกร่งพอสมควร ข้อมูลตรงนี้มาจาก Investopedia ครับ
ใช่ค่ะ บรรยากาศการลงทุนดูดีขึ้นจริง ๆ ค่ะ ปัจจัยหลักๆ เลยนะคะ ที่หนุนตลาดตอนนี้ก็คือว่า นักลงทุนกำลังจับตาดูเรื่องผลประกอบการของบริษัทต่างๆ ที่กำลังจะทยอยทยอยประกาศออกมาในสัปดาห์นี้ แล้วก็ยังมีความหวังเกี่ยวกับความคืบหน้าเรื่องการเจรจาการค้านะคะ รวมถึงตัวเลขเงินเฟ้อที่จะประกาศออกมา ซึ่งบอกว่าทั้งหมดนี้มันจะมีผลต่อการตัดสินใจเรื่องอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดที่เราเรียกกันนะคะ
ครับ เรื่องเฟดนี่สำคัญตลอดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ คือตอนนี้น้ำหนักในตลาดค่อนข้างจะเอนเอียงไปทางที่เชื่อว่าเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยได้ถึง สอง ครั้งเลยภายในสิ้นปีนี้ ซึ่งทางสจวตไคเซอร์จาก Citi เขาก็ให้ความเห็นกับทาง ซี เอ็น บี ซี นะคะว่า ความเชื่อมั่นตรงนี้แหละค่ะ ที่ช่วยคลายความกังวลในตลาดไปได้เยอะเลย
อ๋อครับ เข้าใจได้เลยครับ แล้วสินทรัพย์อื่น ๆ เป็นยังไงบ้างครับ เห็นว่าเอ่อทองคำนี้ร้อนแรงมาก
โอ้โห ใช่เลยค่ะ ทองคำนี่เด่นมากจริง ๆ ฟิวเจอร์สพุ่งขึ้นไปอีกกว่า สี่เปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ไปแตะแถวๆ สี่พันสามร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ตอนช่วงเย็น ๆ ตามเวลาสหรัฐ หลังจากที่เพิ่งทำจุดสูงสุดใหม่ไปเมื่อวันศุกร์ที่ สี่พันสามร้อยเก้าสิบสอง ดอลลาร์นะคะ
สูงสุดใหม่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ข้อมูลจาก Investopedia ก็ยืนยันนะคะว่าทองคำยังคงเป็นสินทรัพย์หลบภัยหรือ Safe Haven ที่คนยังต้องการอยู่ ท่ามกลางความผันผวน แล้วก็มีประเด็นเรื่องเออสถานการณ์ที่รัฐบาลสหรัฐต้องปิดทำการบางส่วน หรือ government shutdown ที่ยืดเยื้อมา ยี่สิบ วันแล้วด้วยค่ะ
โอ้ ยี่สิบ วันแล้ว กระทบกันเป็นลูกโซ่เลยนะครับเนี่ย แล้วตลาดตราสารหนี้ล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
ค่ะสำหรับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปีนะคะ ก็ปรับตัวลดลงเล็กน้อยค่ะ ลงมาอยู่ที่ สามจุดเเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือเป็นระดับที่ค่อนข้างต่ำนะคะ ใกล้เคียงกับจุดต่ำสุดในรอบ หก เดือนเลยทีเดียว อันนี้อ้างอิงจาก Investopedia เหมือนกันค่ะ
ครับ ต่ำลงมาอีก
ส่วนทางฝั่งคริปโตอย่าง Bitcoin นะคะ ก็ดูเหมือนจะฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้บ้าง ซื้อขายกันอยู่แถวแถวหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ หลังจากที่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาร่วงลงไปแถวแถวหนึ่งแสนเจ็ดพัน ดอลลาร์นะคะ ข้อมูลนี้มาจากทั้ง Investopedia แล้วก็รายการ Crypto World ของ ซี เอ็น บี ซี ค่ะ
ครับผม แล้วน้ำมันกับค่าเงินดอลลาร์ล่ะครับ มีเคลื่อนไหวอะไรน่าสนใจไหมครับ
ราคาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ลดลงนิดหน่อยค่ะ มาอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ ถ้าวัดจากดัชนีดอลลาร์นะคะ ก็แข็งค่าขึ้นเล็กน้อยอยู่ที่ เก้าสิบแปดจุดหกหนึ่ง ค่ะ ข้อมูลนี้ก็จาก Investopedia ทั้งคู่เลยค่ะ
ครับ กลับมาที่ Bitcoin อีกนิดนึงครับ พอจะมีมุมมองทางเทคนิคอะไรที่น่าสนใจบ้างไหมครับสำหรับการฟื้นตัวรอบนี้
มีค่ะ คือบทวิเคราะห์ทางเทคนิคของ Investopedia เขาก็ชี้ให้เห็นนะคะว่า Bitcoin เริ่มเห็นแรงซื้อกลับเข้ามาแถวแถวๆแนวรับสำคัญทางเทคนิคพอดีเลย ซึ่งมันเป็นบริเวณที่เส้นแนวโน้มขาขึ้นในระยะ สาม เดือน มาบรรจบกับเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ สองร้อย วัน พอดีเป๊ะเลยค่ะ
อ๋อ เป็นจุดน่าสนใจทางเทคนิคเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าไปดู indicator อย่าง อาร์ เอส ไอ หรือ Relative Strength Index ที่เอาไว้วัดกำลังการซื้อขายเนี่ยนะคะ มันยังอยู่ต่ำกว่าระดับกึ่งกลางอยู่ ซึ่งตรงนี้มันก็บ่งชี้ว่าการดีดตัวกลับขึ้นมาครั้งนี้อาจจะยังแบบว่ายังไม่แข็งแรงมากนัก
ครับ คือเด้งขึ้นมาแต่ยังไม่ confirm
ประมาณนั้นค่ะ พูดง่ายๆก็คือเจอแนวรับแล้วก็เด้งขึ้นมา แต่ยังไม่ยืนยันชัดเจนว่าเป็นขาขึ้นรอบใหม่จริง ๆ หรือเปล่า ก็คงต้องรอดูว่าจะมีปริมาณการซื้อขายที่หนาแน่นเข้ามาสนับสนุนด้วยไหมนะคะ
โอเคครับ ชัดเจนดีครับผม ทีนี้เรามาเจาะลึกประเด็นร้อนๆ ที่น่าสนใจในวันนี้กันบ้างดีกว่าครับ เริ่มกันที่หุ้นที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยจริง ๆ Apple หรือ เอ เอ พี แอล ที่ราคาพุ่งขึ้นไปเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์เลยนะครับทำจุดสูงสุดใหม่ตลอดกาลหรือ all time high ได้สำเร็จเป็นครั้งแรกเลย นับตั้งแต่ช่วงหลังคริสต์มาสปีที่แล้วนู่นเลย
โอ้โห นานเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ทำให้มูลค่าบริษัทหรือ Market Cap เนี่ยเข้าใกล้ สี่ ล้านล้านดอลลาร์เข้าไปทุกทีแล้ว เรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่มากครับ ทั้ง Investopedia แล้วก็ทาง ซี เอ็น บี ซี นี่เล่นข่าวกันครึกโครมเลย
ใช่ค่ะ เป็นข่าวใหญ่จริง ๆ ค่ะ สาเหตุหลักๆ เลยนะคะ มาจากรายงานของ Counterpoint Research ที่ออกมาบอกว่ายอดขาย iPhone สิบเจ็ด ในช่วง สิบ วันแรกหลังเปิดตัวเนี่ยค่ะ แซงหน้ายอดขาย iPhone สิบหก ในช่วงเวลาเดียวกันไปถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
โห สิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ เยอะมาก
เยอะมากค่ะ ทั้งในตลาดสหรัฐแล้วก็ในจีนเลย ข้อมูลนี้จากทั้ง Investopedia และ ซี เอ็น บี ซี รายงานตรงกันค่ะ ที่น่าสนใจเป็นพิเศษก็คือรุ่นพื้นฐานหรือ Base Model นะคะ ขายดีมาก ๆ เลยในจีน
อ้าว รุ่นพื้นฐานเหรอครับ นึกว่าจะเป็นรุ่นโปร
ใช่ค่ะ รุ่นพื้นฐานนี่แหละค่ะ ยอดขายเกือบจะเป็น สอง เท่าของรุ่น สิบหก เลยนะคะ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าได้ฟีเจอร์บางอย่างที่ปกติแล้วจะมีแค่ในรุ่นโปรมาใช้ด้วย แล้วก็มีเรื่องเงินอุดหนุนจากรัฐบาลจีนเข้ามาช่วยกระตุ้นด้วยค่ะ อันนี้ตามที่ Steve Kovach กับ Alex Kantrowitz จาก ซี เอ็น บี ซี เขาได้วิเคราะห์ไว้นะคะ
อ๋อ มีปัจจัยเรื่องเงินอุดหนุนด้วย แล้วในตลาดอเมริการุ่นไหนขายดีที่สุดครับ
ถ้าในสหรัฐนะคะจะเป็นรุ่น Pro Max ค่ะที่ขายดีที่สุด ทาง Investopedia ชี้ว่าส่วนใหญ่เป็นกลุ่มลูกค้าที่แบบว่ารออัปเกรดมาตั้งแต่หลังช่วงโควิดแล้วนะคะ บวกกับมีโปรโมชั่นแรงๆ จากพวกผู้ให้บริการเครือข่ายมือถือเข้ามาช่วยกระตุ้นยอดขายด้วย
ครับผม
ส่วน iPhone Air รุ่นใหม่ที่เขาว่าบางเบามากๆเนี่ยนะคะ ก็ขายดีในจีนเหมือนกัน แต่ว่าในสหรัฐอาจจะยังไม่เปรี้ยงปร้างเท่าไหร่ อันนี้ตามข้อมูลจาก Steve Kovach ของ ซี เอ็น บี ซี ค่ะ
ครับผม
นอกจากเรื่องยอดขายที่ดีเกินคาดแล้วนะคะ บรรดานักวิเคราะห์ก็ออกมาให้มุมมองเชิงบวกกันเยอะมากๆเลย อย่างเช่น Evercore ก็ใส่ชื่อ Apple เข้าไปในลิสต์หุ้นแนะนำหรือ Tactical Outperform ส่วน Loop Capital ก็ปรับคำแนะนำขึ้นเป็นซื้อเลยค่ะ พร้อมกับขยับราคาเป้าหมายขึ้นไปสูงถึง สามร้อยสิบห้า ดอลลาร์ จากเดิมที่ สองร้อยยี่สิบหก ดอลลาร์
โอ้โห ปรับขึ้นเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ โดยให้เหตุผลว่า iPhone สิบเจ็ด เนี่ย เหนือความคาดหมายจริง ๆ แม้แต่ Financial Times ก็ยังบอกนะคะว่านี่อาจจะเป็นรอบการเปิดตัว iPhone ที่ดีที่สุดเลย นับตั้งแต่ยุคโควิดเป็นต้นมา เรื่องนี้ทาง Steve Kovach กับ Jim Cramer ทาง ซี เอ็น บี ซี ก็พูดถึงกันเยอะค่ะ
มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ครับ จากที่คุณสตีฟโควักกับอเล็กซ์แคนโทวิตส์เขาคุยกันทาง ซี เอ็น บี ซี นะครับ คือมันดูเหมือนว่าสิ่งที่ดึงดูดลูกค้าจริง ๆ เนี่ยรอบนี้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องดีไซน์กับฮาร์ดแวร์ใหม่ ๆ มากกว่านะครับ อย่างเช่น iPhone Air ที่บางลง หรือรุ่น Pro ที่กล้องดีขึ้น แบตอึดขึ้นอะไรแบบนี้ มากกว่าที่จะเป็นเรื่องฟีเจอร์ เอ ไอ หรือ Apple Intelligence ที่เคยฮือฮากันมาก ๆ ก่อนหน้านี้ แต่พอเปิดตัวจริงกลับยังแบบว่า ยังไม่ค่อยมีอะไรใหม่เท่าไหร่ มันสะท้อนอะไรบางอย่างไหมครับตรงนี้
อืม เป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจมากค่ะ มันอาจจะบอกเราได้ว่าสำหรับผู้บริโภคส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ประสบการณ์การใช้งานพื้นฐาน แล้วก็สิ่งที่จับต้องได้อย่างดีไซน์ หรือประสิทธิภาพของฮาร์ดแวร์ ก็ยังคงเป็นปัจจัยสำคัญมาก ๆ ในการตัดสินใจซื้ออยู่ดีนะคะ ซึ่งทางจิมแครเมอร์จาก ซี เอ็น บี ซี เขาก็ย้ำจุดนี้เหมือนกันค่ะ เขาบอกว่าตราบใดที่ Apple ยังทำผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดออกมา คนก็จะยังซื้อต่อไป แล้วราคาหุ้นก็จะสะท้อนมูลค่านั้นออกมาเอง
ครับ เขาถึงกับแนะนำเลยนะครับว่าหุ้น Apple เนี่ยควรจะถือยาว ไม่ใช่ซื้อซื้อขายขาย หรือที่เขาใช้คำว่า own it don't trade it นะครับ
อืม ค่ะ Own it don't trade it แต่ถึงแม้ยอดขายจะดีมากขนาดนี้ เรื่อง เอ ไอ ก็ยังถือเป็นสิ่งที่ Apple ต้องเผชิญอยู่ใช่ไหมคะ ยังเป็นความท้าทายอยู่ แน่นอนค่ะ แม้ว่ายอดขาย iPhone ที่ดีเกินคาดจะช่วยซื้อเวลาให้ Apple ได้หายใจหายคอมากขึ้นก็จริง แต่ความท้าทายเรื่อง เอ ไอ ก็ยังรออยู่ข้างหน้าค่ะ Alex Kantrowitz จาก ซี เอ็น บี ซี มองว่านี่คือความเสี่ยงระยะยาวที่ Apple ยังต้องจัดการให้ได้ แล้วก็มีข่าวลือออกมาเหมือนกันนะคะ อ้างอิงจาก Josh Brown ทาง ซี เอ็น บี ซี แต่อันนี้อาจจะยังไม่ยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะว่า Apple กำลังซุ่มพัฒนาแชทบอทภายในองค์กรอยู่ ใช้ชื่อ codename ว่า Veritas สำหรับให้พนักงานใช้กันภายใน ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะเป็นรากฐานของ เอ ไอ ในอนาคตของ Apple ก็เป็นได้ค่ะ
อ๋อ มีการพัฒนาภายในอยู่
ใช่ค่ะ และแน่นอนว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้ถูกรวมเข้าไปในประมาณการของนักวิเคราะห์ในตอนนี้เลย บวกกับยังมีความคาดหวังที่สูงมาก ๆ กับซีรีส์เวอร์ชันใหม่ที่คาดว่าจะเปิดตัวในช่วงต้นปีหน้านะคะ ถ้าเกิดว่าออกมาแล้วยังตามหลังคู่แข่งอยู่ ก็อาจจะสร้างความผิดหวังให้นักลงทุนได้เหมือนกัน อันนี้ตามที่ Steve Kovach เขาเตือนไว้นะคะ
ครับผม
แต่อย่างไรก็ดีนะคะ ก็ต้องให้เครดิตเรื่องการบริหารความสัมพันธ์ของทิมคุกนะคะ ทั้งกับรัฐบาลจีนและสหรัฐที่ช่วยประคับประคองสถานการณ์ต่างๆให้ Apple ได้ดีมากๆเลยค่ะ
เข้าใจเลยครับผม มาต่อกันที่อีกเรื่องใหญ่ที่เกิดขึ้นสดๆ ร้อนๆ เลยนะครับ คือเหตุการณ์ที่บริการคลาวด์ยักษ์ใหญ่อย่าง Amazon Web Services หรือ เอ ดับเบิลยู เอส ล่มครั้งใหญ่ เมื่อช่วงเช้าตามเวลาสหรัฐ ซึ่งส่งผลกระทบเป็นวงกว้างมาก ๆ เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ กระทบเยอะมากจริง ๆ ค่ะ บริการออนไลน์หลายอย่างนี่คือใช้งานไม่ได้หรือติดขัดไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มเทรดคริปโตอย่าง Coinbase นะคะ หรือแอปเทรดหุ้น Robinhood หรือแม้แต่เครื่องมือค้นหา เอ ไอ อย่าง Perplexity เอ ไอ หรือไปถึงระบบของสายการบินอย่าง Delta กับ United ก็โดนผลกระทบไปด้วยค่ะ ข้อมูลนี้จากทั้ง Investopedia และ ซี เอ็น บี ซี รายงานตรงกันเลยค่ะ
โอ้โห กระทบเยอะจริง ๆ ครับ แล้วสาเหตุสาเหตุมันเกิดจากอะไรครับ ใช่การโดนแฮ็กอย่างที่หลายคนกังวลหรือเปล่าครับ
ก็เหมือนสมุดโทรศัพท์ของอินเทอร์เน็ตนะคะ พอ ดี เอ็น เอส มีปัญหามันก็เลยทำให้เข้าถึงบริการต่างๆ ที่อยู่บน เอ ดับเบิลยู เอส ไม่ได้
อ๋อครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งมันไปกระทบกับระบบฐานข้อมูลหลักหรือ Core Database System ตามข้อมูลจาก Mackenzie Sakalos ของ ซี เอ็น บี ซี นะคะ แล้วจุดที่เป็นศูนย์กลางของปัญหาเลยก็คือ ศูนย์ข้อมูลใน Northern Virginia ซึ่งเป็น Data Center รุ่นเก่าแก่แล้วก็ใช้งานหนาแน่นที่สุดแห่งหนึ่งของ เอ ดับเบิลยู เอส เลยค่ะ หรือที่เขาเรียกว่า Legacy Region นะคะ
เป็น region เก่าแก่ด้วย
ใช่ค่ะ ปัญหาเริ่มเกิดตั้งแต่ประมาณตีสามตามเวลาตะวันออกนะคะ แล้วก็ใช้เวลาแก้ไขนาน หกถึงสิบ ชั่วโมงเลย แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีรายงานปัญหาต่อเนื่องเข้ามาเรื่อยๆ ค่ะ
นานเหมือนกันนะครับเนี่ยหกถึงสิบ ชั่วโมง เหตุการณ์แบบนี้มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนไหมครับ หรือว่านี่เป็นครั้งแรก
เคยเกิดขึ้นค่ะ มันทำให้นึกถึงเหตุการณ์ เอ ดับเบิลยู เอส ล่มเมื่อประมาณ สอง ปีก่อนเลยนะคะ หรือเหตุการณ์ที่ระบบของ CrowdStrike ซึ่งเป็นบริษัทด้านความปลอดภัยไซเบอร์ ล่มไปเมื่อปีที่แล้ว ทางเดวิดเคนเนดีกับ Mackenzie Sakalos จาก ซี เอ็น บี ซี ก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันค่ะ คือเหตุการณ์แบบนี้มันยิ่งตอกย้ำให้เราเห็นถึงความเปราะบางของโครงสร้างพื้นฐานอินเทอร์เน็ตนะคะ ที่เราแบบว่าพึ่งพาผู้ให้บริการรายใหญ่เพียงไม่กี่รายมากจนเกินไป เพราะแค่ เอ ดับเบิลยู เอส เจ้าเดียวก็ครองส่วนแบ่งตลาดคลาวด์ไปแล้วตั้ง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะคะ
สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เยอะมากครับ พอเกิดเรื่องแบบนี้ มันก็เลยยิ่งกระตุ้นให้บริษัทต่างๆ ต้องหันมาคิดเรื่องการกระจายความเสี่ยงกันมากขึ้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันทำให้กลยุทธ์การใช้บริการคลาวด์จากหลาย ๆ เจ้า หรือที่เรียกว่า multi cloud strategy เนี่ย กลับมาเป็นที่พูดถึงกันมากขึ้นเลย เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงนะคะ ไม่ฝากไข่ทั้งหมดไว้ในตะกร้าใบเดียว อย่างที่เราเห็นตัวอย่างจาก OpenAI นะคะ ที่ตอนนี้ก็ใช้บริการคลาวด์จากหลายค่ายเลย ทั้ง Azure ของ Microsoft Google Cloud แล้วก็ Oracle ด้วยค่ะ ข้อมูลนี้จากโรหิตคูคนีและ Mackenzie Sakalos ของ ซี เอ็น บี ซี ค่ะ
ครับ เป็นการกระจายความเสี่ยงไป แล้วเรื่องนี้มันจะส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นใน เอ ดับเบิลยู เอส หรือว่าการแข่งขันในตลาด เอ ไอ Cloud มากน้อยแค่ไหนครับ
นี่คือคำถามสำคัญเลยค่ะ คือคู่แข่งอย่าง Google Cloud Platform หรือ จี ซี พี เนี่ย ถูกจับตามองทันทีเลยนะคะ ว่าอาจจะได้อานิสงส์จากเรื่องนี้ไป ทางโรหิต คูคนีจาก ซี เอ็น บี ซี ให้ความเห็นว่า จี ซี พี กำลังทำผลงานได้ดีอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะชิงส่วนแบ่งตลาดเพิ่มได้อีก โดยเฉพาะในมุมของ เอ ไอ ที่นักวิเคราะห์บางส่วนมองว่า Google Cloud อาจจะมีความพร้อมมากกว่าด้วยซ้ำ เพราะเขาลงทุนพัฒนาชิปประมวลผล เอ ไอ ของตัวเองอย่าง ที พี ยู มานานแล้วนะคะ
อ๋อ Google มีชิปของตัวเองด้วย
ใช่ค่ะ เรื่องนี้มันยิ่งเน้นย้ำถึงความสำคัญของการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญ หรือ critical infrastructure ให้มีความน่าเชื่อถือ หรือ reliability แล้วก็มีระบบสำรองหรือ redundancy ที่ดีพอนะคะ ซึ่งเดวิดแคนเนดีจาก ซี เอ็น บี ซี ก็ชี้ว่าเป็นความท้าทายเหมือนกัน เพราะว่าโครงสร้างพื้นฐานสำคัญสำคัญกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในสหรัฐเนี่ยเป็นของเอกชนนะคะ แล้วบางส่วนก็ยังเป็นระบบเก่าอยู่เลย
ครับผม แต่ที่น่าแปลกใจนิดหน่อยก็คือ ถึงแม้จะมีข่าวร้ายขนาดนี้ออกมา หุ้น Amazon หรือ เอ เอ็ม ซี เอ็น กลับฟื้นตัวปิดบวกได้ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์นะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก ทางจิมเครเมอร์แล้วก็ Investopedia ก็เลยมองว่านักลงทุนอาจจะมองว่านี่เป็นแค่ปัญหาระยะสั้นเท่านั้น เลยไม่ได้ตื่นตระหนกเทขายหุ้นออกมานะคะ
น่าคิดครับผม เปลี่ยนบรรยากาศมาที่ตลาดคริปโตกันบ้างดีกว่าครับ เห็นว่าฟื้นตัวขึ้นมาได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ Bitcoin บี ที ซี กลับมายืนเหนือระดับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ได้อีกครั้งนะคะ ส่วน Ether อี ที เอช ก็ขยับขึ้นเล็กน้อยมาอยู่เหนือ สี่พัน ดอลลาร์ แต่ว่า Solana ดูจะอ่อนตัวลงนิดหน่อยค่ะ อันนี้ข้อมูลจาก ซี เอ็น บี ซี Crypto World และ Investopedia ค่ะ
ครับ มีมุมมองอะไรเกี่ยวกับแรงซื้อแรงขายในช่วงนี้ไหมครับ
มีมุมมองที่น่าสนใจจากแอนโทนี สการามูชีแห่ง Skybridge Capital นะคะ เขาให้สัมภาษณ์กับ ซี เอ็น บี ซี Crypto World เขาเชื่อว่าแรงขายหนัก ๆ ในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยมาจากกลุ่มผู้ถือบิตคอยน์มานาน หรือที่เรียกว่า โอ จี Whales นะคะ ที่เขาทยอยขายทำกำไรออกมาเมื่อราคาแตะระดับแสนดอลลาร์ แล้วตอนนี้ก็กำลังเกิดการเปลี่ยนมือไปสู่นักลงทุนสถาบันที่มีมุมมองระยะยาวเข้ามาเก็บสะสมแทน
อ๋อ เป็นการเปลี่ยนมือจากรายเก่าไปสู่สถาบัน
ประมาณนั้นค่ะ นอกจากนี้การที่ประธานาธิบดีทรัมป์มีท่าทีผ่อนคลายเรื่องสงครามการค้ากับจีน ก็ดูเหมือนจะช่วยหนุนความเชื่อมั่นในตลาดสินทรัพย์เสี่ยงโดยรวมรวมถึงคริปโตด้วยนะคะ อันนี้ตามข้อมูลจาก Investopedia ค่ะ
นี่อีกประเด็นที่น่าสนใจนะครับ คือถึงแม้ว่า เอ ดับเบิลยู เอส จะล่ม แล้ว Coinbase ซึ่งเป็น Exchange คริปโตรายใหญ่ จะได้รับผลกระทบด้วย แต่ราคาหุ้น Coinbase กลับปิดบวกได้ อันนี้มันสะท้อนอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
เป็นข้อสังเกตที่ดีค่ะ ทาง ซี เอ็น บี ซี Crypto World ก็รายงานเรื่องนี้เหมือนกัน มันก็อาจจะสะท้อนได้ว่า ตลาดคริปโตในตอนนี้อาจจะมีความแข็งแกร่งมากขึ้น หรือนักลงทุนอาจจะมองข้ามผลกระทบระยะสั้นจากเหตุการณ์ เอ ดับเบิลยู เอส ล่มไปแล้วก็ได้ค่ะ
ครับผม นอกจากการเคลื่อนไหวของราคาแล้ว มีพัฒนาการอื่น ๆ ในวงการคริปโตที่น่าสนใจอีกบ้างไหมครับช่วงนี้
มีหลายเรื่องเลยค่ะ อย่างเช่นแอนดรูคัวโม อดีตผู้ว่าการรัฐนิวยอร์กนะคะ ที่ตอนนี้ลงสมัครชิงตำแหน่งนายกเทศมนตรีนครนิวยอร์ก เขาก็เสนอแผนที่จะตั้งตำแหน่ง Chief Innovation Officer แล้วก็มีคณะกรรมการที่ปรึกษาด้านคริปโตโดยเฉพาะเลย เพื่อที่จะผลักดันให้นิวยอร์กกลายเป็นศูนย์กลางด้านนี้ แล้วก็ปรับปรุงกฎระเบียบต่างๆ ให้ทันสมัยมากขึ้นค่ะ
น่าสนใจครับ ผลักดันนิวยอร์กเป็นศูนย์กลางคริปโต
ใช่ค่ะ อีกข่าวหนึ่งก็คือ Gemini แพลตฟอร์มคริปโตชื่อดัง เขาเปิดตัวบัตรเครดิตใบใหม่ที่ให้รางวัลเป็นเหรียญ Solana หรือ SOL สูงสุดถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ แถมยังมีฟีเจอร์ให้เอาเหรียญที่ได้เป็นรางวัลไป stake ต่อได้อัตโนมัติหรือ Auto Staking ด้วย นอกเหนือจากบัตรเดิมที่เขาเคยมีที่ให้รางวัลเป็น Bitcoin บี ที ซี กับ Ripple เอ็กซ์ อาร์ พี นะคะ
โอ้ ให้รางวัลเป็น SOL เลย
ใช่ค่ะ ทาง Olivia Santarelli จาก Gemini ก็บอกกับ ซี เอ็น บี ซี Crypto World นะคะว่า บัตรนี้เน้นเจาะกลุ่มคนที่เพิ่งเริ่มสนใจคริปโต หรือที่เรียกว่า Crypto Curious ให้เข้ามาลงทุนแบบง่ายๆ ไม่ต้องทำอะไรมาก หรือ Passive Investing นะคะ โดยไม่มีค่าธรรมเนียมรายปีด้วย แล้วก็ Gemini ตอนนี้ก็กำลังขยายธุรกิจไปที่ออสเตรเลียด้วยค่ะ
ดูเหมือนจะพยายามทำให้คริปโตเข้าถึงคนทั่วไปได้ง่ายขึ้นเรื่อย ๆ นะครับ แต่ในขณะเดียวกันความท้าทายในตลาดเองก็มีอยู่ใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ ยังมีอยู่อย่างเหตุการณ์ที่เขาเรียกว่า Bitcoin Black Friday เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา ที่มีการบังคับขายสถานะหรือ liquidation ครั้งใหญ่มากๆ มูลค่ากว่า หมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์เลยนะคะ
โห เยอะมากครับ
ใช่ค่ะ ถึงแม้วันนั้นราคาบิตคอยน์จะผันผวนแค่ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าน้อยกว่าในอดีตที่อาจจะเคยเหวี่ยงแรงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ตาม ทาง ซี อี โอ ร่วมของ Argus ให้สัมภาษณ์กับ Bloomberg Technology นะคะว่า เหตุการณ์นี้มันสะท้อนว่าตลาดอาจจะมีวุฒิภาวะมากขึ้น คือผันผวนน้อยลง แต่ในขณะเดียวกันมันก็เผยให้เห็นว่า โครงสร้างพื้นฐานทางเทคโนโลยีของ Exchange ต่างๆ เนี่ย ยังต้องการการพัฒนาและการประสานงานกันที่ดีกว่านี้อีกมาก เช่น พวกระบบหยุดการซื้อขายชั่วคราวหรือ Circuit Breaker หรือมาตรฐานการเรียกหลักประกันเพิ่มหรือ Margin Call ที่ควรจะเป็นสากลมากขึ้นนะคะ
ครับ เรื่องโครงสร้างพื้นฐานยังต้องพัฒนาต่อ และเรื่องกองทุน อี ที เอฟ ล่ะครับ มีความคืบหน้าอะไรบ้างไหมครับ
ข้อมูลจาก Bloomberg Technology ระบุว่า ยังมีใบสมัครกองทุน อี ที เอฟ ที่เกี่ยวข้องกับคริปโตอีกเยอะมากเลยค่ะ กว่า หนึ่งร้อยสามสิบ กองทุนที่ยังรอการอนุมัติจากกลตสหรัฐอยู่ ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะต้องรอให้สถานการณ์ government shutdown มันคลี่คลายลงก่อนนะคะ ถึงจะมีการพิจารณาต่อได้
ครับผม
ในบรรดากองทุนที่รออนุมัติเนี่ย ก็มีหลากหลายรูปแบบเลยค่ะ ทั้งแบบที่ใช้ leverage เพื่อเพิ่มผลตอบแทน แต่ก็เพิ่มความเสี่ยงด้วย แล้วก็แบบที่เน้นลงทุนใน altcoin เฉพาะทางต่างๆ ซึ่งนักลงทุนก็ต้องพิจารณาปัจจัยพื้นฐาน ความเสี่ยง แล้วก็ดูผู้จัดการกองทุนให้ดีๆ ก่อนตัดสินใจลงทุนนะคะ
ครับ ต้องศึกษาให้ดี
ส่วนมุมมองด้านกฎระเบียบในสหรัฐนะคะ ทาง ซี อี โอ ร่วมของ August คนเดิมก็บอกว่า ตอนนี้ผู้ประกอบการในวงการรู้สึกดีขึ้นนะคะ สามารถจ้างงานในสหรัฐได้ง่ายขึ้น แล้วก็ได้รับการสื่อสารและการสนับสนุนจากรัฐบาลปัจจุบันมากขึ้น รวมถึงมีการสนับสนุนแนวคิดเรื่อง dollarization หรือการใช้เงินดอลลาร์เป็นหลัก ผ่าน stablecoin ที่มีเงินดอลลาร์หนุนหลังด้วยค่ะ
ครับผม เข้าใจครับ มาถึงช่วงข่าวสารอื่น ๆ ในตลาดที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เริ่มกันที่กลุ่มหุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่ หรือที่เรียกกันติดปากว่า Magnificent Seven กันก่อน ปีนี้ดูเหมือนผลงานจะแตกต่างกันไปเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แตกต่างกันพอสมควรเลย ถ้าดูจากข้อมูลของ Investopedia แล้วก็มุมมองของ Oppenheimer นะคะ จะเห็นว่า Alphabet หรือ Google GOOGL เนี่ยค่ะ กับ Meta หรือ Facebook Meta เนี่ยทำผลงานได้โดดเด่นกว่าเพื่อนๆ ในกลุ่มเลยค่ะ แล้วก็ดีกว่าดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ด้วยซ้ำ
GOGL กับ Meta นำมาเลย
ใช่ค่ะ แต่ว่าหุ้นอย่าง Apple Amazon หรือ Tesla กลับยังทำผลงานได้ไม่ดีเท่าไหร่นัก ยังตามหลังอยู่บ้าง โดยทาง Oppenheimer เขามองว่าในระยะสั้นเนี่ย Alphabet ดูน่าสนใจกว่า Meta นะคะ เพราะว่าประมาณการต่างๆ ดูจะระมัดระวังหรือ conservative กว่า แล้วก็ valuation หรือระดับราคาหุ้นก็ยังถูกกว่าด้วยค่ะ
ครับผม ก็น่าสนใจครับ แล้วหุ้นในกลุ่มสตรีมมิ่งอย่าง Netflix เอ็น แอล เอฟ เอ็กซ์ ล่ะครับ ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างครับ
คู่แข่งก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ อืม ทอม โรเจอร์สเขาให้ความเห็นกับทาง ซี เอ็น บี ซี นะคะว่า Netflix เนี่ยยังคงเป็นราชาของการดูวิดีโอแบบยาวหรือ long form streaming อยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีคู่แข่งอย่าง YouTube ที่เติบโตเร็วกว่าในแง่ของส่วนแบ่งเวลาที่คนใช้ดูทีวีทั้งหมดก็ตาม
ครับ ยังเป็นเจ้าตลาดอยู่
ใช่ค่ะ จุดแข็งของ Netflix ก็คือการมีส่วนร่วมหรือ engagement ที่สูงมาก อย่างซีรีส์ K-pop Demon Hunters ที่ดังมาก ๆ เนี่ยนะคะ การกำหนดราคาที่ค่อนข้างฉลาด งบประมาณในการสร้างคอนเทนต์ที่มหาศาล แล้วก็ธุรกิจโฆษณาก็เติบโตได้ดี แต่ก็มีความท้าทายใหม่ ๆ เข้ามาค่ะ อย่างเช่นวิดีโอที่สร้างโดย เอ ไอ หรือ เอ ไอ generated video แล้วก็พวกวิดีโอสั้นหรือ short form video ซึ่งตรงนี้ YouTube ดูจะมีความพร้อมมากกว่า
อ๋อ ความท้าทายจาก เอ ไอ กับวิดีโอสั้น
ใช่ค่ะ นอกจากนี้ Netflix ยังพึ่งพาคอนเทนต์จากสตูดิโออื่น ๆ ค่อนข้างเยอะนะคะ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของการรับชมทั้งหมดเลย ซึ่งถ้าหากว่าเกิดการควบรวมกิจการใหญ่ ๆ ในอุตสาหกรรมขึ้นมา แล้วเจ้าของลิขสิทธิ์เขาไม่ต่อสัญญาให้ ก็อาจจะกระทบกับธุรกิจของ Netflix ได้เหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นความเสี่ยงที่ต้องจับตาดู
ครับผม เป็นความเสี่ยงที่น่าสนใจครับ มาดูฝั่งธนาคารกันบ้างครับ เห็นว่าเริ่มมีความกังวลเกี่ยวกับธนาคารในระดับภูมิภาคหรือ regional banks เพิ่มมากขึ้น
มีความกังวลอยู่บ้างค่ะ หลังจากที่เริ่มเห็นปัญหาเฉพาะตัวหรือที่เรียกว่า idiosyncratic issues นะคะ เกิดขึ้นกับธนาคารภูมิภาคหลายแห่งในเวลาไล่เลี่ยกัน ถึงแม้ว่าทาง Stuart Kaiser จาก Citi จะบอกกับ ซี เอ็น บี ซี นะคะ ว่ายังไม่ถึงขั้นที่จะมองเป็นปัญหาระดับระบบหรือ systemic credit event ก็ตาม แต่ก็เริ่มเห็นสัญญาณว่านักลงทุนเริ่มป้องกันความเสี่ยงในตลาดตราสารหนี้ความเสี่ยงสูงหรือ high yield credit มากขึ้นแล้วค่ะ
ครับ เริ่มมีการป้องกันความเสี่ยงกันแล้ว แล้วหุ้นในกลุ่มอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ หรือ Defense Stocks ล่ะครับ ได้รับผลกระทบจาก government shutdown มากน้อยแค่ไหนครับ
ได้รับผลกระทบไปบ้างค่ะ แต่ว่าทาง Morgan Stanley กลับมองว่านี่อาจจะเป็นโอกาสในการเข้าซื้อก็ได้นะคะ เพราะถ้าหากว่าเรื่องงบประมาณของภาครัฐมีความชัดเจนมากขึ้นเมื่อไหร่ หุ้นอย่าง Northrop Grumman เอ็น โอ ซี หรือ Lockheed Martin แอล เอ็ม ที ก็น่าจะปรับตัวขึ้นได้ค่ะ อันนี้ตามข้อมูลจาก Investopedia นะคะ
อ๋อ มองเป็นโอกาสซื้อช่วงที่ข่าวยังไม่ชัดเจนนะครับ มีหุ้นตัวหนึ่งที่วันนี้ร้อนแรงเป็นพิเศษเลยครับ Cleveland Cliff หรือ ซี แอล เอฟ พุ่งขึ้นถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว มีข่าวอะไรเข้ามาครับ
เป็นข่าวดีเลยค่ะ คือ ซี แอล เอฟ เขาประกาศว่าจะทำการศึกษาความเป็นไปได้ ในการผลิตแร่หายากหรือ rare earth นะคะ ซึ่งแร่หายากนี้เป็นแร่ธาตุที่สำคัญมาก ใช้ในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูงหลายอย่างเลยนะคะ เขาจะศึกษาว่าจะผลิตจากเหมืองที่บริษัทมีอยู่แล้วในรัฐมิชิแกนและมินนิโซตา เรื่องนี้มันสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของสหรัฐพอดีเลยค่ะ ที่ต้องการจะลดการพึ่งพาวัตถุดิบสำคัญสำคัญจากต่างประเทศโดยเฉพาะจากจีนนะคะ ข้อมูลนี้จาก Investopedia ค่ะ
ครับ เรื่องแร่หายากนี่มันเชื่อมโยงกับการค้าสหรัฐจีนโดยตรงเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ ทาง Derek Scissors จาก American Enterprise Institute เขาให้ข้อมูลกับ ซี เอ็น บี ซี นะคะว่าปัจจุบันเนี่ยถึงแม้สหรัฐจะมีแหล่งสำรองแร่หายากอยู่ แล้วก็ส่งออกแร่ดิบไปให้จีนด้วยซ้ำ แต่กลับต้องพึ่งพาการนำเข้าแร่ที่ผ่านการสกัดและแปรรูปแล้วจากนอกประเทศอยู่ดี อย่างเช่นจากโรงงานของบริษัทออสเตรเลียที่ไปตั้งอยู่ในมาเลเซีย
อ้าว เป็นอย่างนั้นไป
ใช่ค่ะ เขาก็มองว่าในระยะยาวเนี่ยจีนอาจจะใช้การควบคุมห่วงโซ่อุปทานหรือ supply chain อื่น ๆ นอกเหนือจากแค่เรื่องแร่หายาก มาเป็นเครื่องมือในการกดดันสหรัฐได้อีก แต่ว่าในระยะสั้นก็อาจจะมีการประนีประนอมกันได้บ้างค่ะ
ครับผมต้องติดตามกันยาวๆเลยเรื่องนี้ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าจับตามองไม่แพ้กันคือเรื่องคดีความที่เกี่ยวกับบริษัทโซเชียลมีเดียต่างๆแหละครับ
อันนี้น่าสนใจมากค่ะ โอลิเวีย คาร์วิลจาก Bloomberg Technology รายงานว่า ตอนนี้บริษัทโซเชียลมีเดียยักษ์ใหญ่อย่าง Meta TikTok แล้วก็ Snap เนี่ยกำลังเจอกับสิ่งที่เรียกว่าการปิดล้อมทางกฎหมายครั้งใหญ่เลยนะคะ คือมีคดีความฟ้องร้องเข้ามาหลายพันคดีเลย โดยกล่าวหาว่าแพลตฟอร์มเหล่านี้ถูกออกแบบมาให้ผู้ใช้เสพติด แล้วก็ส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตของเยาวชน
โห หลายพันคดีเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วคดีเหล่านี้จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการในศาลในปีหน้า และที่น่าจับตาก็คือ ฝ่ายโจทก์พยายามจะเลี่ยงกฎหมายมาตรา สองร้อยสามสิบ หรือ Section สองร้อยสามสิบ ซึ่งปกติกฎหมายมาตรานี้เนี่ยจะคุ้มครองแพลตฟอร์มจากเนื้อหาที่ผู้ใช้งานโพสต์นะคะ แต่คราวนี้เขาหันไปเน้นโจมตีที่การออกแบบตัวแพลตฟอร์มแทน ว่ามันจงใจออกแบบมาให้เสพติด
อ๋อ เน้นที่การออกแบบไม่ใช่เนื้อหา น่าสนใจมากครับ ถ้าศาลรับฟ้องแนวทางนี้ก็น่าจะส่งผลกระทบใหญ่หลวงเลยนะครับเนี่ย มาถึงเรื่องราคายากันบ้างครับ มาร์คคิวบันเฉพาะ Cost Plus Drugs เขามีความเห็นอย่างไรกับนโยบาย Trump อาร์ เอ็กซ์ บ้างครับ
ค่ะ มาร์คคิวบันผู้ก่อตั้ง Cost Plus Drugs บริษัทที่ขายยาออนไลน์ราคาถูกเนี่ยนะคะ เขาให้สัมภาษณ์กับ ซี เอ็น บี ซี ว่าเขาคิดว่าโครงการ Trump อาร์ เอ็กซ์ ที่จะเปิดเผยราคายามากขึ้นเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แล้วเขาก็ได้ให้ข้อมูลราคาหรือ เอ พี ไอ ของบริษัทเขาไปเชื่อมต่อแล้วด้วย แต่เขาก็มองว่ามันยังเป็นการแก้ปัญหาที่แบบว่าค่อนข้างผิวเผินอยู่ดี
อ้าว ทำไมล่ะครับ
เพราะมันไม่ได้ลงไปแก้ที่โครงสร้างปัญหาจริง ๆ ซึ่งก็คืออำนาจต่อรองที่สูงมาก ๆ ของผู้จัดการผลประโยชน์ทางเภสัชกรรม หรือ พี บี เอ็ม Pharmacy Benefit Managers นะคะ คือ พี บี เอ็ม เนี่ยเป็นตัวกลางที่ทำให้ราคายาในสหรัฐมันแพงกว่าประเทศอื่นหลายเท่าตัวเลย
อ๋อ ตัวกลางนี่เอง
ใช่ค่ะ กรูเบนเขาเชื่อว่าถ้าสามารถกำจัดบทบาทของ พี บี เอ็ม ออกไปได้เนี่ย ราคายาแบรนด์เนมในสหรัฐ อย่างกลุ่มยารักษาเบาหวาน และลดน้ำหนัก จี แอล พี วัน ที่กำลังดัง ๆ เนี่ย ก็จะลดลงมาใกล้เคียงกับราคาในยุโรป หรือที่เรียกว่า เอ็ม เอฟ เอ็น pricing ได้เลยค่ะ
ครับผม ชัดเจนครับ ปิดท้ายกันด้วยข่าวความร่วมมือด้าน เอ ไอ สักหน่อยนะครับ มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ
ค่ะ มีข่าวว่า ไอ บี เอ็ม ประกาศจับมือกับ Groq ซึ่งเป็นบริษัทสตาร์ทอัพด้านชิป เอ ไอ นะคะ เพื่อที่จะให้บริการประมวลผล เอ ไอ ในส่วนของการนำโมเดลไปใช้งานจริงหรือ inference ด้วยความเร็วสูง โดยจะให้บริการผ่านระบบคลาวด์ของ ไอ บี เอ็ม หรือ ไอ บี เอ็ม Cloud ค่ะ โดยเขาหวังว่าจะช่วยให้ลูกค้าสามารถลดต้นทุน แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งาน เอ ไอ ได้มากขึ้นค่ะ อันนี้ตามรายงานจาก Bloomberg Technology ค่ะ
ครับผม ทั้งหมดนี้ก็เป็นภาพรวมตลาด แล้วก็ประเด็นเจาะลึกต่างๆ ที่น่าสนใจที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าครอบคลุมหลากหลายมุมมองเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ จะเห็นว่ามีทั้งปัจจัยบวก ปัจจัยลบ แล้วก็มีความท้าทายใหม่ๆ เกิดขึ้นตลอดเวลาเลยนะคะ ท่ามกลางความผันผวน แล้วก็ข้อมูลข่าวสารที่ถาโถมเข้ามามากมาย การจับประเด็นสำคัญให้ได้ แล้วก็ทำความเข้าใจความเชื่อมโยงของเหตุการณ์ต่างๆ เนี่ย จึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะสำหรับการตัดสินใจลงทุนค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้มีประเด็นไหนที่น่าจะให้ขบคิดเป็นพิเศษทิ้งท้ายไว้สำหรับนักลงทุนไหมครับ
แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีความท้าทายเรื่อง เอ ไอ ที่ยังรออยู่ข้างหน้า ส่วน Amazon ที่เป็นผู้นำด้านคลาวด์ก็กลับมาเจอปัญหาเรื่องความน่าเชื่อถือของโครงสร้างพื้นฐานครั้งใหญ่ มันอาจจะสะท้อนให้เห็นหรือเปล่าคะว่า ในสถานการณ์ปัจจุบัน ตลาดอาจจะให้ความสำคัญกับการดำเนินงานที่จับต้องได้จริง แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่สามารถส่งมอบได้ตามสัญญา มากกว่าคำมั่นสัญญาเกี่ยวกับเทคโนโลยีแห่งอนาคตที่ยังมาไม่ถึง อันนี้ก็เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อดูนะคะ
เป็นข้อคิดที่น่าสนใจมาก ๆ ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันจนจบนะครับ หากเนื้อหาวันนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ และถ้าอยากสนับสนุนช่องของเราเพิ่มเติม ก็อย่าลืมสมัครเป็นสมาชิกช่องไอเดียลงทุน เพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆก่อนใครนะครับ แล้วพบกับไอเดียการลงทุนใหม่ๆ ได้อีกครั้งในครั้งถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย สี่ ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป สอง สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง ห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น สาม ผ่าน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ สี่ ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ